ติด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 
ติดเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ณป่าดิบชื้นตะเนาะ ป่าที่ว่ากันว่ามีขุมทรัพย์หลบซ่อนอยู่
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป่าตะเนาะนะคุณผู้ชม
นี่เลยครับผมป่าที่ขึ้นชื่อว่ามีราชาแห่งผลไม้
อ่า
ที่เกิดเพียงแค่สองผลต่อปีเท่านั้น
โอ้โห
ยิ่งใหญ่มากแล้ววันนี้เราจะไปตามล่ามันกันฮะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าเราต้องแยกกันตามหานะครับเพราะป่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
ใช่แล้วครับผม
เดี๋ยวเราไปแยกกันตามหาดีกว่าไป
โอเคเดี๋ยวตามผมมาก่อนเลยให้เล็กศักดิ์ไปอีกทางนึงก่อนนะไปลุย แล้วตอนนี้ครับผมผมเจอเบาะแสสำคัญของราชาผลไม้ฮะนี่ครับผม ตอนนี้ผมเจอต้นยางฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชม ต้นยางหน้าตาเป็นแบบนี้ ป่านี้พิศวงจริงๆครับ
และที่สำคัญคือมันถูกแกะเปลือกออกแสดงว่าในป่านี้ต้องมีสัตว์ร้ายอยู่แน่ๆเดี๋ยวผมขอสอหาก่อนว่า ราชาผลไม้จะอยู่ที่ไหนนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มากไม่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  คุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากให้ไดโนเสาร์มันตัวเล็กลงหน่อยไหมคุณผู้ชมกดไลค์รัวกันเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะย่อไดโนเสาร์นะซีจีย่อหน่อยเว้ย
ไป โอ้โหทำไมมันช่างได้มาอย่างง่ายดายเยี่ยงนี้เดี๋ยวเราออกจากป่ากันดีกว่าครับผมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็ได้ราชาผลไม้เป็นที่เรียบร้อยครับก่อนที่เราจะกินนะครับเราก็ต้องทำให้มันปรุงให้สุกซะก่อนนะฮะเพราะแม่ผมสอนมาดีเวลาจะกินอะไรต้องทำให้มันสุกก่อน
ใช่ครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปหาในพันของเรากันดีกว่าครับผมไปหาน้องแชมป์
ป๊อ
KRK กันดีกว่าฮะ
โอเคไป คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการจุดไฟนะครับแต่ตอนเนี้ยรถติดมากเลย ดูดิเฮ้ย ไม่ติดแล้วคุณผู้ชมเรากำลังเดินทางไปหาน้องแชมป์นะครับ
เล็ก
เฮ้ยแล้วนี่มาได้ไงเนี่ย
โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ
โอ้โห
ไปไหนมาเมื่อกี้นะ
ไปตะลุยป่าตะเนาะมาไหนไหนแมนก็มาทั้งทีแล้วเดี๋ยวให้แมนไปเป็นคนชิมหน่อยดีกว่านะครับผมกำลังจะทำทุเรียนเผาไฟนะครับผม
อ๋อเฮ้ยน่ากินน่ากิน
เออ แล้วเราเผาด้วยไม้ขีดด้วย
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป ย คุณผู้ชมตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านน้องแชมป์แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ไฟของเราที่เราได้แนะนำไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
ไอ้เล็กฝนจะตกแล้วลูก
ไปกันดีกว่า เราลงมา โหดูเขา
อ้าวว่าไงพี่
เฮ้ย
เขากำลังถ่ายคลิปกันพอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มากฮะใช่พร้อมเลยพี่
คุณผู้ชมดูครับ
ฮะขอขมา
อ่า
เอาถ่ายถ่ายถ่ายไว้ภาพที่ระลึก
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเผาทุเรียนนะครับด้วยไม้ขีด ห้าพัน แท่งนะคุณผู้ชมรีบรัวไลค์กันเข้ามาเลยครับแล้วเรารีบไปกันเดี๋ยวฝนตกไป ชน
คำเหี้ยเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการเผาทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับกับน้องแชมป์นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
ต้นนะครับผมอ่าแล้ววันนี้เราจะมาเผาทุเรียนให้คุณผู้ชมดูนะครับผมในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่สุดในนี้นะผมจะโชว์การจุดไฟให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผม
ใครคืออเล็กศักดิ์พี่
คนนี้ฮะ
นี่
ครับครับ
เราจะเตาะหิน
โอ้ยกูวันนี้ฝนตกก่อนแน่เลยวันเล็ก
ได้เหรอพี่
<laughs> ขีดเดี๋ยวเราใช้ไม้ขีดถ้างั้นไม้ขีดไม้ขีดไม้ขีดอ่าไม่ยากไม่ยาก
อ่ะไม่ขีดไปไม่ขีดไป
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเขาใช้ไม้ขีดจุดจับหิน
มามากูมีไฟแช็กเล็กเล็กกูว่ามึงลำบากไปแล้ว
อ๋อเออก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
มา
โอ้ผมไม่แปลกใจเลยครับทำไมถึงช่องไม่มีคนกด subscribe ครับ
โอ้โหอเล็กซ์
ไม่เห็นจะได้เลย
เฮ้ยพี่พี่พี่มันไม่ได้โอ้โหบ้าเปล่าเขาจุดอย่างนี้พี่
อ๋
โอ
ใช่
อ้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวให้น้องแชทจัดการดีกว่า
จุดจุดเลยไหมจุดเลยไหม
โอเค
นับถอยหลังพี่
มานับถอยหลังพร้อมกันครับ
นับถอยหลังหนึ่ง
คุณผู้ชม
สองสามสี่
รีบกดไลค์ก่อนนะครับคุณผู้ชมรีบกดไลค์ก่อนรัวไลค์เข้ามาครับผม
ใช่ฮะกดไลค์นะฮะ
อ่าไปแล้วเรา
อย่ากดอย่างอื่นนะฮะ
เราจะไปดูกันครับผมว่าเวลาที่เราเผาเสร็จอ่ะมันจะกินได้หรือเปล่า
กินได้สิพี่เป็นทุเรียน
ไป ใช่แต่ว่าคือเขาบอกว่าเวลาที่กินอ่ะมันจะหอมมากนะ
หอมหอมทุเรียน
โอ้โห เหงาเลยกู ติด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 
ติดแล้วพี่
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคุณผู้ชมครับผมตื่นเต้นมากครับตอนนี้โอ้โหดูดูดิโอ้โห
อือหือ เดี๋ยวนะพี่พี่ไปไหน
โอ้โห รุนแรงมากครับผมโอ้โห
โอ้
โอ้โหดูคือคือผมไม่สามารถอยู่ใกล้ได้เลยนะ โอ้โหครับผมห้าพันก้อนนะครับไม้ครับ
ใช่ ห้าพันจาน
เออ
แม่
โอ้โหดูครับผมแล้วตอนนี้ฮะดูเหมือนมันจะไหม้หน่อยนึงนะน้องแชมป์
ใช่ใช่ผมว่านะต้องเอาอะไรมาใส่พี่เพื่อให้มันสุกเลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่หาไม้ไหม
ในฐานะที่ตอนนี้ครับผมเราเป็นหนึ่งเดียวนะฮะที่ยืนอยู่หน้าทุเรียนนะครับผมจะมาอธิบายหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม ทุเรียนเป็นไงบ้างทุเรียนก็ <laughs> น้องแชมป์ก็ได้หาไฟไอ้หาฟืนมานะครับผม เฮ้ยช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันตอนนี้ น้องน้องถามความรู้สึกน้องแชมป์หน่อยดีกว่าว่าคิดว่ามันจะกินได้ไหม
รู้สึกอยากกลับบ้านพี่ มันฝนจะตกแล้วพี่
เดี๋ยวเราจะไปผ่าให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันจะสามารถกินได้หรือเปล่านะฮะ
ผมว่ากินได้นะ
ใช่พี่ก็ว่ากินได้เพราะพี่ดูช่องอื่นมาเขากินได้
เฮ้ยผมว่าไม่ได้กินได้ผมว่ากินทุเรียน
เออว่ะ มาครับครับ
แยกกองแยก
อะไรดำพี่
ทุ ทุเรียนดำแล้ว
เทียนดำ
ดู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 
โอ้
โอ้โห
น่าทานมากเลยครับ
สาบานเถอะสาบานไปก็ตายฟรีคุณผู้ชม
ฟ้าพอโอ้
อือหือ
โอ้โห ไม่เสียแรงที่เรียนรอดอมาเนาะ
ใช่ผมไม่ได้เรียนพี่
เนี่ยกูก็ไม่เรียนเหมือนกันกูก็พูดไปงั้นแหละกูพูดไปงั้นแหละพอเรา
พูดทำไมพี่
พอเวลาที่เราพูดแล้วดูเหมือนมีผู้มีความรู้ไง
เกือบสุกแล้วนะพี่
ครับผมตอนนี้เราก็ผ่านกันมาประมาณห้านาทีแล้วเนาะก็น่าจะได้ใกล้ได้ชิมแล้วครับผม
ใช่ เฮ้ยพี่ดูดิ เช็ดเก้
ขับขับอีได้ปะเนี่ย
โคตรขังพี่
โอ้โห
มากคือแบบเผาไม่ไหม้
มึงต้องเป็นคนยังไงถึงดูหนังสือโป๊จากตรงนี้วะ
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
เยอะเยอะเยอะ
แต่ละคนยืนทำท่าที่ไหนสามคนอ่ะ ห้าสี่สามสอง
ร้อนแล้วพี่ร้อนแล้ว จริงจริงร้อนแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วอันนี้ออกอยู่
โอ้โหจะสังเกตได้เลยว่าด้านล่างครับผมไหม้แบบเป็นจุนเลยนะ
ผลไหม
ไหนดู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 โอ้โห โอ้โหไหนวะ
นี่ไงพี่มองไม่เห็น
ไหนวะอ๋อ
ดูฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ
ผลไห้มฮะ
ไหนวะ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ไหม้เหมือนกันนี่ดูดิสั่นเลยสั่นเลยเนี่ย
สังเกตได้ว่านะครับทุเรียนมันเป็นสีเหลืองมากขึ้นนะครับ
เออใช่แล้วมัน
ใช่ไหม
บางที่มันคือดำเลยเนาะใช
มีรอยแตก ใช่
่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกกับอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนที่มาตอนแรกๆนะครับเพราะว่ามันไม่โดนไฟฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาชิมรสชาติทั้งสองด้านนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อ่า ครับผม ว่ามันต่างกันนะ
ด้านที่ถูกไฟแล้วก็ด้านที่ไม่ถูกไฟมากนะครับผมว่านะ ด้านที่ถูกไฟมันอาจจะเละ
ใช่มันอาจจะนวลหน่อยนะคือเขาบอกว่ามันหวานมากกว่า
ใช่ใช่ โอ้น้องโปรดถอดเสื้อในถอดไวไว
เพลงอะไรวะ
<laughs> ไม่เคยฟังเหรอพี่แสดงว่าจังไรไม่พอ
<laughs>
จริงนะฮะนี่ด้านเนี้ยผมอยากจะชิมด้านนี้มาก
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรเงี้ยอ่า
อ่าใช่แต่นี่
มาดูกัน
ใช่แต่ว่าตอนนี้ที่เราเลือกทุเรียนมานี่คือทุเรียนที่สามารถกินวันนี้ได้เลย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปผ่ากันที่บ้านเนาะ
อ่าโอเคป่ะ
โอเค ไปวับพี่วับ
โอ้โห โหลมแสลงเลย
พี่
ไม่ละ
ปกติผมไม่วับนะพี่ผมเดินมา
แต่คลิปนี้เราต้องมาแบบเท่ๆไงแชมป์เพราะว่าเรามากับทุเรียน
ใช่
มามามา
ทุเรียนทุเรียน
โอ้โห มึงแม่งไม่รอกูเลย
เอาโอ้โหวิ่งมาตามผมมา
ไม่ โอ้โหไม่เรียกเลยเมื่อกี้เก็บของอยู่
เออ มามา มามามา
ไปไปพาเลยพาเลย
พาเลยดีกว่าคุณผู้ชม
มา
เราจะละให้แชมป์รับหน้าที่นะครับ
ขอลองก่อน
โอ้โหดูครับผมดูจากการจับดูก็รู้นะครับผมว่าเซียนจริงๆฮะ
อ่ามือซ้ายนี่ต้องห่างจากนิ้วนาง
ใช่ครับผม
ประมาณสามสิบหกองศานะครับผม
ใช่ครับ
แหวกก่อนไหมแหวกก่อนไหมมามา
โชว์ไป
อยากไหม
โอเค
เออเฮ้ยมาดูมาดูคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆ
โอ้โห
สุดยอดครับผม
เฮ้ยพี่พี่ทางนี้ทางนี้
ไม่มีเนื้ออ๋อทางนู้น
คนละด้านคนละด้าน
ทางนี้
คนละด้าน
เฮ้ยพี่โอ้โหเป็น
อ่ามา
เฮ้ย
ภูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเบาๆ
เช็ดแค่
เอาเอาให้กล้องดู
ซูมเข้ามาซูมเข้ามา
เอาให้กล้องดู
เช็ดแค่
โอ้
นี่นี่
มือ
เดี๋ยวมืออย่าเพิ่งดูนี่ครับคุณผู้ชมครับดูนี่ครับผมมันเป็นเหลืองแบบอลามเลยนะแล้วเหลืองที่สำคัญคือแบบนุ่มนิ่มด้วยอ่ะ
ใช่ นุ่มนิ่มเหมือนอะไร
เหมือนทุเรียนครับ
เออยังถือว่าอยู่เป็น
<laughs> มันจะไม่ให้กูเรียกไปเรื่องอื่นเลยเว้ย
นี่เคนี่เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะพี่
เออ โอเค ชิมเลยใช่ไหมไม่ต้องปอก
โอ้โห โคตรหวานเลยพี่
ยัง ยังยังยัง
ยัง
เอาเหรอ
โอ้โหติดตลกเลยคุณผู้ชม
ของมือนี้
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเราจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
โอเคโอเคพร้อมกัน ครับผม
ทุเรียนเผานะฮะ
อ่านี่ครับผมคุณผู้ชมครับดูฮะ
มาหนึ่งสองสาม
นี่ อือหือร้อนว่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยจริง
ใช่
อืม
เฮ้ยอร่อยจริงคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถเสียเวลาไปสองชั่วโมงได้นะครับเพื่อทำทุเรียนเผาได้ <laughs> คือมันต้องรอให้มันหายร้อนเนาะเพื่อที่จะกินนะครับเฮ้ยแต่อร่อยจริงนะ
เฮ้ยพี่แต่ว่าร้อนๆก็โอเคนะ
เดี๋ยว
เออ
มันเหมือนทุเรียนกวนนะครับ
เดี๋ยวพูดแล้วก็อยากลอง โอเค
เฮ้ยอร่อยจริงนะ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอ่ะชิมชิมคุณผู้ชมชิมนี
ตากล้องเราตากล้องเราหิวหิวไหม่
่ อา
ลองไหม
ชิมแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมเออเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริง
ลอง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  อร่อยมาก
โอ้ย
ๆได้อยู่ได้ด้านที่ไม่โดนไฟมันเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่า น้องแชมป์จัดการเลย
มันพูดเหมือนจะทำเองนะ
โอ้ได้แล้วคุณผู้ชม
ผิดอัน
อ๋อไม่ใช่
โอ้
โอ
โอ้
้
เฮ้ยมีน้ำด้วย
น่ากิน
เฮ้ยเป็นเป็นน้ำออกมาด้วยนะคุณผู้ชมคือมัน
ไอระเหย
ใช่มันแบบชุ่มๆอ่ะคุณผู้ชมเราจะลองชิมน้ำหน่อยได้ไหม <laughs> ถ้าใครจะกล้ากินต่อกูวะ
เอามาเดี๋ยวเราแกะใส่จานดีกว่า
อ่าเพื่อเสิร์ฟให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมชิมพร้อมๆกันนะฮะ
พูดแล้วก็เสิร์ฟเลยวางเลยฮะ
คุณผู้ชมอยากให้เรากินอะไรเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครทักเลย
คุณน่าสงสารนะปอกก็ต้องกินเปลือก
โอเคได้
ธรรมดาพี่
จริงเหรอเหมือนปกติเลย
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าพี่ธรรมดาไม่อร่อยเลย
จริงปะ เออว่ะลองชิมดู
ไหนเล็กลองดิ
อืม
เฮ้ยอันนี้มันแข็งๆนะคุณผู้ชมอันนี้มันจะแข็งๆนะครับผมลองชิมดูฮะ
เป็นยังไง
อืมอันนี้รู้สึกว่ากรอบเลยกรอบเลยเพราะเรา กรอบเลยเพราะเรากรอบเลยเพราะเรากรอบเลยเพราะเรา คือ รสชาติมันเหมือนทุเรียนปกติอะทุเรียนที่แบบ
อืม
อืมทุเรียนที่แบบซื้อได้ทั่วไปอะแต่อันเนี้ย
ใช่ใช่ อันนี้มันจะนุ่มๆนะนุ่มๆเหมือนคล้ายๆเค้กเลยเนาะ
ครับผม อ่าใช่เหมือนเค้กทุเรียนอะ
ขอบคุณมากครับที่รับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง
tmp TV นะครับผมขอบคุณครับ
กับผมกับ KRK ด้วยนะฮะ
อ่าสิเฮ้ย
ใช่แล้วครับผม
คนเดียวก็ดีบอนาฮารมีเมีย
ทางนี้บ้านอยู่ทางนี้
เอาเหรอ
แต่นา
โอ้โหต้องห้ามตลอดเลยเจ้าของบ้านเนี่ย
กิเลกีก็ตอนแหลกแต่กิเลกิ
เดี๋ยวไปหน่อย
พอจะพูดต้นหนุนเออ
เลนากิเลก็ตอนหลัง ตอนแรกก็ดีก็หอมหวนทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้แม้แต่ผีก็ยังกลัวกวนเตะเละตุ้มเปะทุกส่วนที่
เป็นมุมสามร้อย อ่า โอ้